ชนาธิปฟอร์มแจ่มที่ฟรอนตาเล่ทำซัปโปโรคิดถึง สื่อญี่ปุ่นถามจี้เรื่องแข้งไทยคนใหม่ในถิ่นซัปโปโรโดมจะเป็นใคร ทีมออกมาเปิดเผยมีสเปคในใจแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้มาพูดคุยกันแบบจะเต็มถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่รวมไปถึงทีมซัปโปโรเกี่ยวกับการหานักเตะไทยมาร่วมทัพมีมาฝากกันมีความคืบหน้ามาบอกนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้ช่วงแรกไปพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินในการไปค้าแข่งกับคาวาซากิฟรอนตาเล่กันหน่อยในเกมเจลีกนัดล่าสุดนะครับที่ฟรอนตาเล่เปิดโทโดโรกิสเตเดียมเอาชนะนาโกย่าแกรมปัสไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนี้พี่เจชนาธิปโชว์ฟอร์มการเล่นได้ดีอย่างมากนะครับทำไปหนึ่งแอสซิสต์จ่ายให้มาซินโยยิงเพื่อร่วมทีมก็เรียกได้ว่าชื่นชมพี่เจชนาธิปตัวของเขาเองก็คลายความกดดันมากขึ้นเล่นเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็พาทีมกลับไปอยู่เป็นจ่าฝูงของฟุตบอลเจลีกได้สำเร็จหลังจบเกมเนี่ยได้รับคำชมจากสื่อญี่ปุ่นให้คะแนนเพิ่มมากขึ้นนะครับแฟนบอลฟรอนตาเล่ต่างก็มีความสุขกับการที่พี่เจชนาธิปปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับการที่ได้เห็นพี่เจชนาธิปโชว์ฟอร์มดีกับฟรอนตาเล่ต้นสังกัดใหม่เนี่ยมันก็ทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขและส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลไทยจริงๆนะครับการที่นักเตะในตำแหน่งตัวรุกของทีมชาติไทยเราอย่างพี่เจชนาธิปไปเป็นตัวจริงให้กับทีมของโค้ชเจลีกในยุคนี้อย่างฟรอนตาเล่ได้แล้วก็มีผลงานที่ดีก็ทำให้มีความสุขจริงๆนะครับโอ้โหผมเนี่ยเรียกว่าอัดคลิปไปก็มีความสุขไปนะครับจนถึงตอนนี้การปรับตัวก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆแต่น่าเสียดายนะครับในเกมนัดต่อไปที่ฟรอนตาเล่จะไปเยือนซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาพี่เจชนาธิปจะได้พักเพราะว่าติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบสี่ใบนะครับส่วนเรื่องของการที่จะมาทีมชาติเนี่ยมาพูดคุยถึงประเด็นนี้กันหน่อยอย่างที่ทราบว่ามาโน่เนี่ยเขาได้ทำการเรียกตัวพี่เจชนาธิปมาทีมชาติไทยแต่การพูดคุยยังไม่ได้บทสรุปนะครับเพราะต้องเรียนอย่างนี้เท่าที่ผมไปสอบถามมาเนี่ยคือพี่เจชนาธิปถ้าเกิดจะมาทีมชาติไทยและกลับไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องกักตัวนะครับน่าจะกักตัวถึงเจ็ดวันด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่พอสมควรถ้าในมุมมองผมเรื่องนี้นะ ถ้าถามความคิดเห็นของผม ผมว่าให้พี่เจชนาธิปแบบอยู่ฝึกซ้อมอยู่กับฟอนตาเล่ให้เขาปรับตัวที่ฟอนตาเล่ไม่ต้องเรียกมาใน FIFA Day หนนี้ก็ได้ เพราะเป็นเกมอุ่นเครื่อง และ FIFA Day ครั้งนี้ผมว่ามาโน่ก็น่าจะทดลองนักเตะใหม่ๆให้เยอะที่สุด คือพี่เจชนาธิปเข้ามาเนี่ยเขาช่วยทีมชาติไทยได้อยู่แล้ว ก็ค่อยมาทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างเอเชียนคัพรอบคัดเลือก และอย่างการกลับไปและต้องกักตัวเนี่ยมันส่งผลต่อตัวฟอนตาเล่และตัวพี่เจชนาธิปมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมนะ ผมว่าให้พี่เจอยู่ที่ญี่ปุ่นให้เขาได้ฝึกซ้อมได้ปรับตัวกับทีมฟอนตาเล่ยิ่งปรับตัวได้ดีแค่ไหนเขาก็จะได้รับโอกาสเยอะมากขึ้นหลังจากนี้กับฟอนตาเล่และจะฟอร์มจะดีมากขึ้นในมุมมองของผมนะในครั้งนี้เนี่ยผมว่าก็เนี่ยใช้เอกนิษฐ์ปัญญาสุภโชคสารชาติให้เขาได้ลงเล่นไปเต็มๆอันนี้ในความคิดเห็นของผมและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับแต่ตัวพี่เจเองเขาก็พร้อมรับใช้ทีมชาติไทยอยู่แล้วแหละแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการเดินทางต่างๆด้วยนะในมุมมองของผมนะครับก็รอบทสรุปกันอีกทีแล้วกันแต่ผมเชื่อว่ามาโน่โพกิ้งอาจจะเปลี่ยนใจอาจจะใช้บริการนักฟุตบอลในไทยลีกนี่แหละและให้พี่เจชนาธิปปรับตัวกับฟอนตาเล่ต่อไปนะครับจากนั้นมีอีกหนึ่งทีมที่ให้กำลังใจพี่เจชนาธิปอยู่ตลอดนะครับก็คืออดีตต้นสังกัดอย่างฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับซัปโปโรผลงานในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่แพ้ก็จริงแต่ก็ยังไม่ชนะใครในเจลีกเนี่ยเสมอมา สามสี่ เกมติดต่อกันแล้วนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะชนะอยู่แล้วแต่ไปเสียสมาธิในช่วงท้ายไปเจอยูกิซาเนโตะกระโดดยิงเข้าไปนะครับทำให้เสมอและซัปโปโรก็ได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับต้องยอมรับนะครับการที่ซัปโปโรเนี่ยขาดในส่วนของพี่เจชนาธิปมีผลกระทบเหมือนกันในเรื่องของความหลากหลายในเกมรุกเพราะซัปโปโรเนี่ยเกมรุก มิติหายไปเยอะพอไม่มีลูก killer pass จากพี่เจชนาธิปนะเพราะฟุตบอลของเขาเนี่ยจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยทั้งโอกาชิวะทั้งคาเนโกะลูคัสเฟอร์นันเดสไดกิซึงะ เขาจะพุ่งไปข้างหน้าและอีกอย่างเนี่ยความชัวร์ในพื้นที่สุดท้ายก็ drop ลงไปโดยเฉพาะโอกาชิวะนะครับทำให้แฟนบอลเนี่ยซัปโปโรต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าคิดถึงฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปเหมือนกันถ้ามีชนาธิปเนี่ยซัปโปโรอาจจะมีวิธีการที่มากกว่านี้แต่แฟนบอลซัปโปโรเขาก็ต้องเดินหน้าต่อนะครับเขาก็บอกว่าก็ต้องปรับกันต่อไปในวันที่ไม่มีชนาธิปก็ยังต้องเดินต่อแต่แฟนบอลซัปโปโรเนี่ยเขาก็ติดตามฟอร์มของพี่เจชนาธิปเขามีความสุขมากนะครับที่พี่เจชนาธิปเนี่ย สามารถปรับตัวเข้ากับฟอนตาเล่ได้ดีขึ้นและมีแอสซิสต์แรกเพราะว่าพี่เจเขาเป็นคนที่คนซัปโปโรรักเวลาเขาจะประสบความสำเร็จอะไรเนี่ยเขาไม่ลืมว่าเขา เขาได้ไปฝึกฟุตบอลมาจากซัปโปโรนะครับ อันนี้เป็นนักเตะที่แฟนบอลซัปโปโรรักและอยากเห็นกลับมาร่วมทีมในอนาคตอย่างมากนะครับ แล้วเขาก็อวยพรให้พี่เจชนาธิปประสบความสำเร็จอยู่ตลอด หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจของทีมซัปโปโรมาฝากกันนะครับ อย่างที่ทราบว่าซัปโปโรเนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประธานสโมสรโนโนมุระเนี่ยประธานสโมสรคนเก่าก็ไปทำงานในประธานเจลีกเป็นที่เรียบร้อย มิกามิซังก็ขึ้นมาเป็นประธานสโมสรนะครับ ล่าสุดมิกามิเนี่ยเขาได้ไปออกรายการของซัปโปโร ได้พูดถึงหลายประเด็นอย่างมากนะครับ เอาประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องของพี่เจชนาธิปกันก่อน ผู้สื่อข่าวซัปโปโรก็ยังคงสอบถามอย่างต่อเนื่องว่าการขาดหายไปของชนาธิปมีผลกระทบอะไรบ้าง เขาก็ยอมรับว่ามีผลกระทบในหลายๆด้านทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นในสนาม การมีชนาธิปเนี่ยมีมิติที่ดีขึ้น แล้วก็เรื่องของการตลาดต่างๆในเมืองไทยนะครับ แต่ทางฝั่งของมิกามิซังเขาบอกว่า ถึงแม้ว่าชนาธิปจะไม่อยู่กับทีมซัปโปโรแล้วเนี่ย แต่ซัปโปโรยังมีพิธิไง พิธิวาพลสังกพันธ์เป็นอดีตล่ามของพี่เจชนาธิปซึ่งเป็นคนไทยยังคงอยู่ทำงานที่ซัปโปโร แน่นอนว่าชนาธิปไปอยู่กับฟอนตาเล่ก็ติดตามอยู่ตลอด ฟอร์มการเล่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และจะช่วยทีมฟอนตาเล่ได้แน่ ขณะที่หลังจากนี้เนี่ย การมีทิวพลสังกพันธ์อยู่ในทีมเนี่ยทำให้ partner ในไทยกับซัปโปโรก็เดินหน้ากันต่อไปได้ และล่าสุดก็มีชิมดูเข้ามาสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมซัปโปโรก็เป็นเรื่องที่ดีหลังจากนั้นนะครับ ผู้สื่อข่าวซัปโปโรก็ยิงคำถามไปว่า แล้วนักเตะไทยคนใหม่ในทีมซัปโปโรไปถึงไหนแล้วตกลงจะดึงมาหรือเปล่า มิกามิซังพูดเลยนะครับ เป็นคำถามที่คนคิดช่างกล้ายิงคำถามอย่างมาก ก็เขาก็จะตอบเขาบอกว่าการมีพิธิอยู่เนี่ยทำให้ซัปโปโรจะมีนักเตะไทยแน่นอน ตอนนี้เขากำลังทำการบ้านอย่างหนักนะครับ ในเรื่องของการสเกาต์ฟอร์มนักเตะไทยในไทยลีก นักเตะไทยในทีมชาติไทย เพื่อจะดึงมาร่วมทีมซัปโปโรในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอน เขาบอกว่าพิธิทีมงานสตาฟโค้ชอย่างเปโตวิชแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยสเกาต์ฟอร์มนักฟุตบอลไทยอย่างหนัก เขาเผยสเปคด้วยนะครับ นักฟุตบอลไทยคนใหม่ที่จะมาอยู่ในทีมซัปโปโร มิกามิยืนยันอย่างชัดเจนครับ นักบอลไทยคนนั้นเนี่ย ต้องมีทั้งความเร็วและสามารถเปลี่ยนเกมได้ทันที และเป็นการบ้านที่พิธิแล้วก็สตาฟโค้ชซัปโปโรต้องไป scout มา ซึ่งแน่นอนว่าพิธิจะเป็นกุญแจสำคัญในทีมปีนี้ที่จะดึงนักเตะไทยมาร่วมทีมซัปโปโร พอเขาพูดออกมาแบบนี้แน่นอนว่า มีนักเตะไทยแน่ สเปคอย่างที่ผมพูดไปเป็นนักบอลไทยที่มีทั้งความเร็ว สามารถเปลี่ยนเกมได้ทันทีซิโยชิโอกาชิวะที่ล่าสุดมีอาการบาดเจ็บ และฟอร์มการเล่นของโอกาชิวะที่เล่นแทนตำแหน่งพี่เจชนาธิปเนี่ย drop ลงไปเยอะมากๆ เขาเป็นพวกที่พุ่งไปข้างหน้า ยิงไม่ค่อยคมนะครับ หลายครั้งดุดเดี่ยวแต่ก็ยิงไม่ได้ ซึ่งจะมาเอานักเตะไทยเนี่ยมาแข่งขันในพื้นที่ตรงนี้นะ และที่สำคัญมีรายงานจากทางฝั่งญี่ปุ่นว่าตอนนี้ซัปโปโรได้มีการพูดคุยกันไประดับหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าใครได้เห็นบทสัมภาษณ์ของคุณพ่อก้องภพสงกระสินคุณพ่อพี่เจในรายการฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดของพี่ปูเป้ที่เขาพูดเลยว่าตอนนี้ซัปโปโร คุยกับนักเตะไทยเป็นที่เรียบร้อย ไม่ใช่ทีมในเมืองหลวงเป็นทีมต่างจังหวัด ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้มาเหมือนกัน รอติดตามนะครับเซอร์ไพรส์แน่ๆ หลังจากนี้ รอติดตามเลยอะสเปคอะอย่างที่ผมพูดมีความเร็วสามารถเปลี่ยนเกมได้ทักษะดีในประเทศไทยมีอยู่ไม่กี่คน และนักเตะคนนั้นก็มีข่าวกับซัปโปโรมาตลอดก็รอติดตามมีการพูดคุยกันแล้ว รอดูครับผมคิดว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะมีการประกาศหรืออะไรสักอย่างอ่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่มาฝากกันหลายคนสอบถามผมเข้ามาเรื่องของซัปโปโรกับนักเตะไทยคนใหม่ก็ไปสืบมาให้ประมาณนี้ มีแน่อยู่ในขั้นตอนสเกลและกำลังจะพูดคุยโอ้โหอ่ะติดตามกันและพูดง่ายๆว่า เจลีกเลกสอง ในเกมที่ฟรอนตาเล่จะบุกไปเยือนซัปโปโรเกมนี้เขาจะยังคงเรียกว่าไทยดาร์บี้เหมือนเดิมแล้วกันอ่ะผมพูดประมาณนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันได้แบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับข่าวสารผมก็จะพยายามไปหามาจากทางฝั่งญี่ปุ่นสอบถามพี่ทิพี่ณโตะบ้างมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันฝากด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ